สวัสดีค่ะ พบกับแพนอีกแล้วนะคะ กับเพจเที่ยวสเปะสปะนะคะทริปนี้นะคะ แพนไม่ได้พาไปไหนไกลนะคะ จะพาไปนอนพักชิลๆนะคะ ที่พักใกล้กรุงนะคะ ที่ปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะคะ เจอกันที่ปทุมธานีนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ อันนี้แพนก็ถึงที่พักแล้วนะคะ อยู่ด้านหลังแพนนะคะ ณ คลองหลวงบูติกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ อันนี้มีคาเฟ่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นณคลองหลวงบูติกรีสอร์ทนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่เป็น Little True Cafe นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ อันนี้ที่พักนะคะ ห้องพักจะมีแค่ 8 ห้องเท่านั้นนะคะ จะออกเป็นสไตล์ loft แบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของห้องพักกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวแพนจะพาเดินดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ณ คลองหลวงบูติกรีสอร์ทนะคะ อันนี้จะเป็นตรงส่วนของล็อบบี้นะคะ ที่เช็คอินนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างในนะคะ ห้องพักนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ เขาจะมีแค่8ห้องเท่านั้นนะคะ ก็จะออกแบบสไตล์ loft นะคะ อันนี้บรรยากาศด้านในนะคะ ก็จะบรรยากาศดีเป็นส่วนตัวนะคะที่นี่ ด้านหลังนั้นคือคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแพนจะไปเก็บบรรยากาศให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนไปก่อนเนาะ อันนี้ก็จะมีฝนปรอยๆนิดๆนะคะ อันนี้คือตัวคาเฟ่นะคะ บรรยากาศตอนคืนสวยนะคะ แต่เขาจะเปิดแค่ 17 นาฬิกาเท่านั้นนะคะสำหรับคาเฟ่นะคะ
Morning ค่ะ บรรยากาศเช้านะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแพนจะอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวไปที่คาเฟ่ของเขากันนะคะ
Morning ค่ะ อันนี้คือเดี๋ยวแพนจะพาไปเดินทัวร์ในส่วนของคาเฟ่เขานะคะ อยู่ด้านหลังนี้นะคะ นี่นะคะ พอเราเดินออกจากห้องพักมานะคะ ก็จะเจอคาเฟ่นะคะ ตรงนี้เป็นในส่วนของคาเฟ่เขานะคะ อันนี้เขายังไม่เปิดนะคะ เขาเปิด9 โมงนะคะ คือบริเวณที่พักในส่วนของที่พักแล้วคาเฟ่เขาคือกว้างมากนะคะ 6 ไร่นะคะ ที่ถามเจ้าของมานะคะ ที่นี่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เบเกอรี่ครบเลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมนะคะสำหรับเด็กก็จะมีน้องแพะหรือน้องแกะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะค่ะ นี่นะคะ นั่งชิลๆได้เลย บรรยากาศธรรมชาติมากๆนะคะ เดี๋ยวแพนจะพาไปดู แกะหรือแพะเอ่ย ตรงนู้นนะคะ ซึ่งเป็นของเขาเหมือนกันนะคะ คือเด็กๆน่าจะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆน่าจะชอบนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ มีอยู่3ตัว และนี้ก็เป็นส่วนในที่พักนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบแนวโฮมสเตย์นะคะ ที่สำคัญคือมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้เปิดให้เข้าพักนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ตั้งแต่โควิดนะคะ แต่แพนบอกเลยว่าตรงนี้คือฟินมากๆนะคะ วิวดีมากนะคะ บรรยากาศดีค่ะ นี่มีสระว่ายน้ำด้วย คือมีสระน้ำ2สระเลยนะคะ อันนี้นะคะ วิวประมาณนี้เลยนะคะ ไปทางด้านนี้นะคะ คือจะบอกว่าคือ ที่พักเขาเดินได้รอบเลยนะคะ แล้วก็ที่ถ่ายรูปเยอะมาก มุมถ่ายรูปเยอะมาก เป็นมุมธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบนี้นะคะ แพนแนะนำเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ณ คลองหลวงบูติกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังนึงนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการเหมือนกันนะคะ จะเปิดแต่โซนด้านหน้านะคะ นี่นะคะ เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีรางรถไฟย่อมๆนะคะ ให้เราได้โพสถ่ายรูปกันนะคะ เราเดินไปดูข้างบน กันนะคะ วิวด้านบนจะเป็นยังไง จะสวยไหม ใครที่ชอบธรรมชาตินะคะ แพนแนะนำเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ไม่ได้มาพักมาคาเฟ่เขาก็ได้นะคะ คือบรรยากาศดีวิวดีมาก มุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ มุมถ่ายรูป อันนี้น่าจะเป็นห้องรับรองนะคะ เป็นห้องแอร์ด้านบนนะคะ ค่ะ หลังจากที่แพนเดินชมบรรยากาศของรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะเช็คเอาท์เดินทางกลับนะคะ อันนี้เป็นวิว welcome drink นะคะ ที่แถมมากับ ราคาห้องพักนะคะ เพราะที่นี่เขาไม่ได้มีอาหารเช้าให้เรานะคะ สามารถสั่งเป็นพวกเครื่องดื่มได้นะคะ สำหรับใครที่หาที่พักนะคะ ใกล้กรุงนะคะ แพนแนะนำที่นี่เลยนะคะ ณ คลองหลวงบูติครีสอร์ทนะคะ เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคะ เหมือนเราไป feel เขาใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะสำหรับทริปหน้านะคะ จะเจอกันที่ไหนนั้น ฝากติดตามแพนและเพจเที่ยวสเปะสปะด้วยนะคะสำหรับทริปนี้ บ๊ายบาย